Toyota Vigo TRD Cab นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ต TRD ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ออกแบบแบบทรงสปอร์ตสวยๆนะคะ ตัดลายเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นเบาะ TRD ตรงรุ่นเลยนะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะคะ แวะมาดูรถกับเราได้นะคะ เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ดูกันที่นี่นะคะ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ไกลกว่านี้นะคะ เหนือใต้ออกตกไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน ตรงไหน ตำบลไหนนะคะ อยากได้รถกับพลอยสักคันนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยไม่บวกเพิ่มค่ะ ออกรถกับเรานะคะ ใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างจริงๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ ที่จะให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวพาดูกันทุกจุดเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถแนวเท่ๆนะคะ ไว้ใช้ลุย ไว้ใช้ทำงาน ไว้ใช้ขับสวยๆ เท่ๆ ได้หมดเลยนะคะ เอาไปใช้ทำมาหากินก็ได้ด้วยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo TRD Cab นะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นสีดำแบบฉ่ำๆเลยนะคะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ต TRD นะคะ ทั้งภายนอกทั้งภายในหล่อนะคะ แบบเดี๋ยวพาไปดูทุกจุดค่ะ นี่กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะมีฟอนต์ TRD Sportivo แบบนี้ให้นะคะ สเกิร์ตตัดดำแดงนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่าง สวยๆเลย นี่ค่ะ ล้อเดิมนะคะ ศูนย์ TRD แบบนี้เลยนะจ๊ะ คันนี้เป็นยาง อาร์ สิบหก ทุกคนนะคะ เป็นยาง Goodyear Cargo นะคะ จี สองหก นั่นเองนะคะ กระจกด้านข้างเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวใหญ่ๆเลยนะ ในตัวเลยนะคะ กันศาสตร์ค่ะ วีโก้แชมป์แบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ มาให้นะคะ ด้านบน นี่ค่ะ นี่ มือจับนะคะ ก็จะเป็นมือจับรองโครเมียมไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงรุ่น ชุดแต่ง TRD สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันบ้างเป็นยังไงนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีฟอนต์โตโยต้านะคะ แล้วก็ Hilux ตัว E นะคะ เป็น Hilux Vigo Champ นั่นเองนะคะ สวยกริปเงาวับเลยอะทุกคน มาดูกันที่ด้านในกันบ้างนะ ภายในกระบะนะคะ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ รถเดิมๆนะคะ ไปใช้ลุยใช้งานกันได้เลยนะ ไม่มีอะไรชำรุดนะทุกคน อ่ะ คอยช่วยเช็คให้ด้วย โอเคนะคะ ผ่าน กระบะท้ายถือว่าผ่านนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะคันนี้ เปิดมาอันดับแรกเลยที่ได้สัมผัสได้คือกลิ่นหอมสดชื่นมากนะคะ รถที่ไม่มีกลิ่นอับนะคะ แอร์เย็นๆสบายๆนะคะ แน่นอนใครๆก็อยากนั่งเนาะ คันนี้นะคะเป็นเบาะนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ออกแบบแบบทรงสปอร์ตสวยๆนะคะ ตัดลายเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นเบาะ TRD ตรงรุ่นเลยนะ มีลาย Kevlar ด้วยอ่ะ สวยอ่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นดำแดงนะคะ ตัดด้ายแดงแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถไปอีกนะจ๊ะ ใครสายสปอร์ตนะคะ สายลุยเนี่ย ถูกต้องแล้ว มาถูกทางแล้วนะจ๊ะ โอเคนะคะ พวงมาลัยของเขาค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะคะ สามารถปรับโหมดทุกอย่างได้ที่คอนโซลเลยนะคะอาจจะย้อนแสงนิดนึง โอเค แบบนี้ดีขึ้นนะคะ เป็นการปรับโหมดนะคะ จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ เวลาเราขับขี่รถอยู่นะ นี่นะคะ ก็สามารถปรับโหมดแบบนี้ได้นะจ๊ะ โอเคนะคะ ตรงกลางนะคะ คอนโซลมีอะไรมาให้บ้างนะคะ ก็จะมีการแสดงผลนะคะต่างๆที่จอนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้นะคะ รับสายวางสายเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ นี่ตกแต่งเป็นลาย Kevlar ให้ด้วยนะจ๊ะ ปรับแอร์ได้ที่ สาม ช่องนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ เอ็ม ที นะคะ ขับสบายๆเท่ๆนะจ๊ะ นี่เก๊ใส่เหรียญวางแก้วนะคะ ที่พักแขนนะคะ ก็มีเก๊ใส่ของด้านล่างได้นะคะ นี่นะคะ book service ติดรถด้วยนะคะ ภาษีพรบเราต่อให้นะจ๊ะ อยากได้คันนี้แล้วทำยังไงนะคะ แอดไลน์หน้าโปรไฟล์โทรหาเราได้เลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็เป็น Vigo TRD Cab นะคะ เอ็ม ที เกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ เกียร์ธรรมดา รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆกับ พี เอส Auto ที่ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้นนะจ๊ะ พร้อมแล้วเตรียมเอกสารมาออกรถกันค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้บอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ